ด้านความเป็นธรรมทางเพศประสบการณ์จากเพื่อนบ้านอาเซียนนะคะ
ดิฉันเชื่อว่าพวกเรามาตื่นตัวกับการที่จะเกิดขึ้นของประชาคมอาเซียนในปีจะรวมตัวกันเป็นหนึ่งอาเซียนนี้
ด้วยประชาคมอา
เราจะเห็นว่าในประเทศไทยแล้วก็มีการสอนภาษาของประเทศเพื่อนบ้านเรา
โรงเรียนหลาย
เราเห็นรายการข่าวและสารคดีในทางโทรทัศน์เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน
ไทย มีอำนาจต่อรองทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจ
ประเด็นเรื่องความเป็นธรรมทางเพศอยู่ตรงไหน
ใน
ในท่ามกลางยังไม่อยู่ที่ไหนเลย แต่ก็ควรที่จะ
ประเทศอื่นๆ
สามารถเข้าถึงความเสมอภาค
ให้
สิทธิ
ไม่หลุดประเด็นสำคัญสำคัญเพชรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเส้นก็เลยลงจากรถบอกว่าลูกขับไปนะ ไปรับหลวงแม่ที่โรงแรมไมด้าซิตี้นะหลวงแม่จะ Actually to address you. So I left the car and then my son, please go slowly. I need to be there, but please go female ordained monastic. But in this particular case, I need to hold on to you. When I was holding on to his shoulder, it was tightening, tightening. <laughs> My life. I got halfway and I was really scared.
Gender-sensitive decisions, and more importantly, must encourage and promote judges to take gender into consideration in deciding.